สวัสดีกันเช้าๆครับผมเช้าวันนี้วันพุธที่เท่าไหร่เนี่ย วันพุธที่ 31 มีนาคมนะครับ 2564 ครับ เช้าๆพาทุกคนได้มาดูที่ แปลงผักข้างๆบ้านครับฟักทองตอนนี้โอ้โห สวยเขียวหนาตามที่เห็นเลยนะครับนี่ครับ ข้าวโพดก็กำลังทยอยขึ้นยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีระบบน้ำ ฝั่งทางด้านนี้ครับข้าวโพดก็จะมีสายน้ำหยดไล่ไปเรื่อยๆทางด้านนี้ก็จะเป็น แตงโมที่มันเป็นโรคเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย ก็ลอง ปลูกแบบ เรียกว่าตามมีตามเกิด ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับถ้าไม่ได้กินก็ มีข้าวโพดอยู่นะครับปลูกแบบผสมผสานครับเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัย เป็นหลักครับฝั่งด้านนู้นก็ เช่นเดียวกันครับก็จะเห็นน้ำเป็นจุดๆนะครับอันนั้นคือ ให้ระบบน้ำไปแล้วนะครับตามที่เห็น แล้วก็ย้อนกลับมาดูฟักทองครับ หลายๆคนก็ ทักมาบอกว่าอยากจะได้เมล็ดฟักทองกันคงจะต้องรออีกประมาณ2 เดือนนะครับเห็นไหมครับทางด้านนู้นดอกเริ่มออกแล้วเหลืองๆ ฟักทองเห็นไหมครับใบเขียวหนาตึ๊บเลย นะครับถ้าเราใช้ วัสดุหรือไม่ก็ปุ๋ยที่เรียกว่ามันทำให้ดินร่วนซุยได้ง่ายรากของพืชก็จะหากินได้ดี ก็จะเป็นไปอย่างที่เห็นเนี่ยครับ พาทุกคนเนี่ยมาดูกัน ดูยอดฟักทองนี้เก็บกินตลอดเลยนะครับ ยอดดอกนี้ยังไม่ได้เก็บครับเพราะว่าดอกนี้เพิ่งที่จะเห็น ออกเป็นดอกตัวเมียดอกตัวผู้สลับกัน นะครับทางด้านนี้นี่จะเป็นดอกตัวเมียไม่ใช่ดอกตัวผู้ครับ โอ้ไม่ใช่แล้วครับดูอีกทีครับ <laughs> อ้าวอันนี้เป็นดอกตัวเมียครับ ก็จะมีลูกเล็กๆอยู่นะครับลูกเล็กๆอยู่ ดอกตัวผู้นี่กำลังยังไม่ออกนะครับดอกตัวผู้ ถ้าดอกตัวผู้นี่จะไม่ได้มีแบบนี้ นะครับแล้วก็มองด้านล่างก็จะเห็น ยอดกำลังจะออกเยอะเลยนะครับ พาทุกคนเนี่ยมาดูกันครับแล้วก็การปลูกฟักทองเท่าที่ผมปลูกเนี่ยส่วนใหญ่ ดอกตัวเมียนะครับจะออกดอกก่อนตัวผู้เสมอเลยนะครับ เท่าที่เดินดูมาเอาเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนู้นกันครับ ช่วงนี้น่าจะยังไม่มี ลูกไหนที่จะยังติดนะครับเพราะว่า เห็นแต่ดอกตัวเมียยังไม่เห็นดอกตัวผู้นะครับฉะนั้นแล้ว มันก็จะไม่มีเกสรในการที่จะผสมนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆครับเพิ่งจะเห็นดอก เมื่อเช้าเนี่ยแหละครับเพราะว่า ไม่ได้เดินมาดูตอนเช้าหลายวันปรากฏว่า ดอกฟักทองเริ่มออกครับผม ทางด้านนี้ อ้าวเรามาเจอ ดอกตัวผู้หนึ่งดอกแล้วครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นดอกที่จะทำให้เกิดการ ผสมเกสรไปทั้งสวนนี่ครับ แล้วก็ตัวช่วยในการผสมเกสรของผมครับ เป็นผึ้งหรือว่ามิ้มน้อยครับ เห็นไหมครับกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลย ลมแรงครับลมแรงนี่ครับ ดอกเดียวแค่ดอกเดียวก็อยู่นะครับแค่ดอกเดียวก็สามารถที่จะแบบผสมเกสรได้ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเขาก็จะบินไปยังทุกๆดอก พาทุกๆคนมาดูกันครับ นี่อันนี้ก็น่าจะผสมติดแล้วนะครับนี่ ฟักทองผมจะเป็นฟักทองที่สามารถที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆไปได้นะครับ ปลูกไม่เยอะครับปีนี้ปลูกแค่ 4-5 ร่อง พอที่จะแบบเอาไว้ รับประทานในครัวเรือนก็ตามที่เห็นเลยสวยเขียวมากเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นดอกตัวผู้โอ้อันนี้ก็จะมีตัวที่ผสมเกสรแล้วนะครับ ดอกตัวผู้ออกแล้ว ผสมผสานกันครับมีฟักทองใบเตยมีฟักทอง บัตเตอร์นัทพวกนั้นแหละนะครับ นี่ทางด้านนี้ ที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี่มาดู ดอกใกล้ๆนี่ครับถ้าเกิดว่าเป็นดอกตัวเมียจะเป็นแบบนี้ครับ ใหญ่ๆ ก็จะมี นี่ครับลูก เล็กๆอยู่นี่ครับประมาณนี้ นะครับก็ปลูกแบบนี้ครับแบบ พอเพียงไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับพอที่เราจะได้กินนี่ครับ ดอกตัวเมีย อันนี้น่าจะเป็นบัตเตอร์นัทนะครับนี่ โอ้ทางด้านล่างมีลูกแล้วครับ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่จะมาทำงานให้เรามาผสมเกสร เป็นผึ้งเป็นมิ้มเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะครับ มาดูกันยามเช้าครับที่สวนผม เดิน ดูฟักทองเดินดูนั่นดูนี่ ความรู้สึกทางใจเอาอันนี้ก็ดอก ตัวผู้นะครับเป็นแบบนี้ ด้านนู้นก็นะครับ น่าจะติดผลผลิตแล้วล่ะนะครับนี่ครับ โอ้ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียก็โอเคอยู่นะครับเริ่มที่จะมีให้เห็นละ นะครับเดี๋ยว 2-3 วันถัดจากนี้ คงจะบานสะพรั่งเลยนะครับเพราะว่าดอกเริ่มที่จะเห็นเยอะแล้วนะครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูกันนะครับกับฟักทองที่ได้ปลูกลงไป เมื่อ กุมภาที่ผ่านมาตอนนี้ เริ่มที่จะออกดอกให้เห็นแล้วรอสักครู่นะครับอดใจรอสำหรับท่านที่รอเมล็ดฟักทองอยู่นะครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ